สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวที่เล่นไม่กาวครับผม วันนี้อยู่กับผม Sinbad นะครับ กับ deck Gekiha นะครับ Gekiha No Contractor Dan นะครับผมนี่ วันนี้ก็จะเป็นการอธิบาย deck กะหรี่อีก deck หนึ่งนะครับ ที่ไม่คิดว่า Sinbad จะทำขึ้นมานะฮะ ว่าไปนั่นนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็น เรื่องไงเป็น deck ที่มีโครงอย่างกะหรี่นะครับ แต่เล่นของตัวเอง นะครับผม นี่เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบาย deck นี้กันนะครับ เริ่มจาก สิ่งแรกเลยที่ ต้องแนะนำนะครับผมนั่นก็คือ Gekiha No Contractor Dan นะครับ กับเจ้า Gekiha War นะครับสองใบนี้เนี่ยเป็น CP หน้ากล่อง BS 70นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น 2 ใบที่เป็นสามัญนะครับ สามัญแดง เลยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เนี่ยด้วยโครงของเกคิฮะเนี่ยก็จะเป็นสามัญนะครับ ที่ทำให้เราเล่นได้กับทุกสายเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้ จะมาบอกว่ามันสามัญยังไง นะครับ เราเริ่มจากเกคิฮะดันก่อน เจ้าดันเนี่ยบอกว่า มันเป็น contractor เนาะก็จะขึ้นมือแรกได้นะครับ แล้วก็เป็นเหมือน Grand Walk ที่เป็น contract ทั่วไปนะครับ ก็คือมี ฟุคัสึนะครับหรือ Revive แล้วก็ Contract Field นะครับเวล 1-2 ใน main step เราเนี่ยสามารถวางการ์ดที่มีเผ่าเกคิฮะได้นะครับ จากนั้นบวก 2 เข้าจั่ว1นะครับผมจั่วเทคจั่ว1เนี่ยจะเป็น turn ละครั้งชื่อนี้นะครับ มี 2 ใบวางได้ 2 ครั้ง บวกเข้าได้ 2 ครั้ง แต่ว่าจั่วได้ครั้งเดียวนะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการฟาร์มมือฟาร์มนอกมือของเราเองนะครับ ส่วนอีกเทคนึงเนี่ยจะเป็น text Flash Contract Skill นะครับผมแฟลช3นะครับ ยิง 15,000 ต่ำตามสีนอกมือ นะครับ อันนี้จะเป็นเทคที่ช่วยในการเคลียร์บอร์ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งการ call charge ของเจ้าดันเนี่ยมันจะชาร์จเกกิฮะทุกตัวนะครับผม แล้วก็ Nexus เกฮะทุกใบ นั่นเอง ก็คือดันแปะดันเนี่ยก็ติดเผ่านะครับ call charge ได้ด้วย นะครับ ซึ่ง คอที่คนตัวมันเนี่ยที่วางได้เนี่ยจะมีแค่ 5 เม็ดเท่านั้น ครับผม ก็ตัวเนี้ยเกกิฮะดันก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเกกิฮะวอเกกิฮะวอเนี่ยเป็นการ์ดกันที่จะเด้งขึ้นมือตามเจ้าดันนี่เอง นะครับ แล้วก็ใช้แฟลชจะยิง 12,000 กับไม่เจ็บ life จาก Spirit Ultimate cost 4ขึ้นนะครับ ทั้งการโจมตีและก็ความสามารถนะครับ ก็เป็นการ์ดกันที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับ ขอแค่มีดันอยู่ก็พอแล้ว นะครับก็จะมาคู่กันนะครับ เป็นของที่ใส่ไปพร้อมกันนะครับผม ถ้าเป็น deck แดงเนี่ยก็จะมีแกนวอล์กแดงวางต้นเกมตั้งแต่ต้น แล้วก็มีใบกันที่สามารถแปะเพื่อบวก2เข้าจั่วได้นะครับ แล้วก็เป็นเวทกันที่ค่อนข้างจะหนาพอสมควรนะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ deck เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น deck ไหนก็ตาม ต่อไปเราจะไปดูความสามัญ อย่างหนึ่งนะครับ ความสามัญอย่างแรก Neo Mother Core Neo Mother Core เนี่ยจริงๆแล้วในโครง deck ของเจ้าเกคิฮะเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็นสีลด2นะครับ ก็คือเราสามารถลดด้วยดันได้ที่กอซีก็เจมนะครับผม แล้วก็อีกเม็ดหนึ่งจะเป็นลุงลดอะไรก็ได้นะครับ ตัวเจมตัวเองเนี่ยจะเป็นเหลืองนะครับผม เทคใบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนสีดันให้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ 6 สีนั่นเอง แล้วก็จะไม่รับความสามารถของ Magic Nexus Cost 4 ต่ำนะครับ นั่นทำให้เจ้าดันเนี่ยไม่โดนพวกเทคปิดเจม นะครับผม ส่วนอีกเทคนึงเนี่ยถ้าเกิดเราแปะเกคิฮะคอร์ส6ขึ้นบนนอกมือเนี่ยเราจะได้จั่ว1ไม่ซ้ำซ้อนนะครับ แต่ว่าไม่ทีละครั้งด้วย นะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเรามีเกคิฮะตัวใหญ่มาแปะแปะแปะเนี่ยก็จะได้จั่วขึ้นเรื่อยๆเลย นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเซตพื้นฐานของเกคิฮะนะครับ เน้นนะว่าของเกคิฮะ นะครับผม ซึ่งเจ้าดันเนี่ยก็จะเป็นใบที่สั่งเพิ่มเขา2ได้อย่างรวดเร็วนะครับ และเป็นเขาเด้งในเมนโดยที่ไม่เสียคอร์สนะครับ เพราะว่านอกจากจะแปะมันแล้วเนี่ยก็คือเราแปะแค่นอกมือ1ใบไม่จ่ายคอร์สเลย เด้งเขาขึ้นได้2นะครับผม พอเราเด้งเขาขึ้นได้2เนี่ยสิ่งที่เก่งขึ้นมาเลยก็คือเจ้า ลาวันดาร์นะครับ เขาเราบวก2เนี่ยลาวันดาร์เด้งตั้งแต่มือแรกเลย นะครับผม แต่ก็เด้งมาเนี่ยจ่าย1อัญเชิญได้คอได้จั่ว นะครับ เพิ่มเติมคือมันเป็น6สีด้วยนะครับทำให้ deck กีค้าเนี่ยมีตัวลดคอร์สเพิ่มขึ้นอีกถึง1หน้า นะครับผม ทีนี้นอกจากตัวนี้แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เก่งขึ้นมาเหมือนกัน นั่นก็คือเบิร์ดอเล็กนั่นเอง แต่ต้องเป็นเบิร์ดอเล็กคอร์ส4ด้วยนะ เก่งขึ้นมายังไง อย่างแรกเลยคือเราเนี่ยมีลดคอร์สที่เป็น สีต่างๆได้ถึง3แบบนะครับผม บวกกับอะไรก็ได้อีก1ใบ จะทำให้เราสามารถลดคอร์สได้ถึง4สีนะครับ และเราก็ลงอเล็กลงไปเพื่อบิดเอาคอเอาดอได้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจะทำให้อเล็กเนี่ยต่อให้ไม่เซตเบิร์ดก็มีประโยชน์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าขึ้นมือมาเยอะๆเซต1ใบวาง1ใบอัญเชิญลงมาแล้วบิดได้คอได้ดอเก่งนะครับผมตรงนี้ ต่อไปอีกใบหนึ่งที่มีผลอย่างมากกับรูปเกมนะครับ กับการที่ดันมันบวก2เขาได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือโฟร์ไบดอนั่นเองนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมใช้เป็นโฟร์ไบดอนะโฟร์ไบดอเนี่ยจะเป็นจั่ว3ใบนะครับผม ก็ตรงตัวง่ายๆนะครับ ทีนี้เนี่ยอีกใบหนึ่งที่เขาใช้กันก็จะเป็นเจ้า Promise Door ที่เป็นลายซุงกุรินะครับ การ์ดใบนั้นเนี่ยราคาแพงมากตอนนี้นะครับ จากใบละ20 บาท นะครับ เก่งยังไงก็อย่างแรกคือมันเป็นจั่ว3ใบแบบ เรามีดันอยู่แล้วเนาะก็จั่ว3ใบเลยนะครับ ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอื่นเป็นพิเศษนะครับทำไมถึงแพง ก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเก่งคือเทคบวกหมื่นนั่นเองนะครับ ก็เป็นการ์ดเวทจั่วที่มีแฟตบวกพลังที่ใหญ่มากๆนะครับ แต่เหตุผลแค่นั้นมันทำให้พลังทำให้ราคามันถึง 3,000 เยนเลยเหรอ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ไปติดตามชมกันเองครับว่าอนาคตจะ รุ่งหรือร่วงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น โครงหลักๆของเกกิฮะนะครับอีกใบหนึ่งก็จะเป็น Royal Door นะครับ จั่ว2ใบทิ้งมือ2ใบนะครับสมกับเป็นเวทสีฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าทิ้งเป็น เจ้าเกกิฮะทั้งหลายนี้นะครับก็จะได้แปะนอกมือนะครับเทือละครั้งชื่อนี้ ก็จะเป็นจั่ว2นั่นเองด้วยคอร์สที่เป็น4ลด3นะครับคอร์ส1ก็นับว่าถูกมากๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโครงที่เพิ่มได้ทั้งมือได้ทั้งคอนะครับ เพราะงั้นก็จะมีเจ้านี้ด้วย เบียกลาว นะครับผมอันนี้ก็จะเอามาเพิ่มคอ ทีนี้เนี่ย ขอพูดนิดนึงเจ้าเบียกลาวเนี่ย คือผมใส่มาเพื่อที่จะเอาคอชาร์จนะครับผม แล้วก็เป็นเกฮะไว้แปะนอกมือ นะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ใส่มาเนี่ยคือเอามาทดแทนโลกเขียวที่ผมไม่มีนะฮะ deck นี้เนี่ยถ้าเกิดสล็อตจริงๆเขาจะใส่โลกเขียวแทนตรงนี้ นะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มคอโดยที่ไม่ต้องมีอะไรไปวางบนตัวมันนะครับทำให้ มันสามารถตั้งบอร์ดได้ง่าย ง่ายมากๆนะครับผมและโลกเขียวจะเป็นตัวลด cost ชั้นดีให้กับการ์ดบางใบที่จะพูดถึงต่อจากนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น base ในการฟาร์มเป็น resource ของเรานั่นเอง ต่อไป เราไปดูที่ตัวปิด เรียกว่าเป็นตัวเล่นตัวใหญ่ของ deck Key Spirit ทั้งหลายแหล่ นะครับ ใบแรกเลยก็คือ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากซีวูมโนวา นะครับซีวูมโนวาในรอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับเทคฮิลไลฟ์ นะครับถ้าเกิดว่าเรามองกันดีๆเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นสีแดงนะครับผู้เล่นธาตุแดงเรามีดันมีเวทมีซีวูมโนวาเราไปได้ทุก deck ครับ แค่นี้เลยนะครับเราไปได้ทุก deck แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็น deck นี้เนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมคือ เทคที่จะได้เพิ่มคือการเทคที่บอกว่าจะไม่รับตามสีนอกมือนะครับเพราะ deck นี้ทำนอกมือได้ นะครับนอกมือก็จะมีพวกสีรุ้งอยู่ตัวนี้จะไม่รับ6สีเลยนะครับผมซีวูโนวาจะเป็นการตี2แต้มไม่รับเทค6สี แล้วก็จบ battle จะมียิง2เลือดนะครับผม ค่อนข้างเก่งมากๆนะครับสำหรับซีวูมโนวาก็จะเป็นใบปิดที่สำคัญใบหนึ่งนะครับส่วนอีกใบหนึ่ง เป็นโฮโอกะนะครับ เจ้าโฮโอกะเนี่ยก็จะ เป็นใบที่คล้ายๆกับ hand trap วางนอกมือนั่นเอง ถ้าเจ็บ life ถ้าเกิดเขาเรา6ขึ้นเราโดดลงมาได้จ่าย1นะครับ จากนั้นจับเสื่อมหนัก3ตัว ครับผมแล้วก็เมื่ออัญเชิญเมื่อตีจะเตะ1ตัวใต้กองนะครับ ตัวนอน แล้วก็เทคลับนะครับ flash attack 10ของแต่ละฝ่ายตีบล็อก ก็คือใช้ได้หมดเลยนะครับ จ่าย1เม็ดจาก reserve ของเราไปวอยเพื่อฟื้นสภาพสปิริตของเรา1ตัวนะครับ ตัวไหนก็ได้ นะครับผม เจ้าตัวโอกาสเนี่ย BP เบอร์ 26,000 ก็จะเป็น 16,000 บล็อกได้ลุกลุกลุกเรื่อยๆนะฮะ ซึ่ง deck นี้ call เยอะอยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่ call เยอะก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ใช่เจ้าแร็กนาร็อกนี้นะฮะ แร็กนาร็อก เนี่ยที่อย่างที่บอกว่ามันจะมีตัวที่เราอยากได้โลกเขียวมาช่วยลดคอนะครับนั่นก็คือแร็กนาร็อกนี่เอง เจ้าแร็กนาร็อกเนี่ยเมื่อลงมาจะได้เสื่อมหนักทั้งบอร์ด แล้วก็ได้ call 6 เม็ดนะครับถ้ามาจากนอกมือ ซึ่งมันมาจากนอกมืออยู่แล้วล่ะเพราะเราวางนอกมือได้นะครับ เวล2-3เนี่ยมีตีบล็อกลุกนะครับผมเดือนละครั้ง จากนั้นเวล3เนี่ยจะมีบวกหมื่นทั้งบอร์ด พร้อมกับว่าเกคิฮะทุกตัวจะได้ gem ขาวเพิ่ม1เม็ดด้วยนะครับ ก็จะเป็นแอล็อกเนี่ยจะเป็น3 gem นะครับ ถ้าเกิดแล้วลูตันโนวาตีก็3 gem ยิง2 life ได้นะครับผม deck นี้เนี่ย ขาบุกค่อนข้างเก่งแล้ว แต่ก็ยังมีความน่ากลัวอยู่คือเรื่องเวทนะครับ ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งปาเวทมาเนี่ยเราก็จะ จำใจยอมแพ้นะครับ แต่ว่า ถ้าเรามีใบนี้อยู่เราก็จะไม่ต้องกลัวนะครับผมกับเจ้าปีกสีชมพูนะครับแกนวอร์เดน เจ้านี้จะเป็นเคนเกนประจำ deck นะครับผมก็สมกับเป็น contractor นะฮะที่มีเคนเกนด้วย เคนเกนใบนี้เนี่ยสั่งแคนเวทครับ ตามนั้นเลย นะครับผมแล้วก็เวล2-3จะมีบอกว่าเห็นเกแค่นอนจะลุกนะครับผม ถ้ามี2ตัวจะเป็นตีตั้งตีตั้งเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมากตรงนั้นไม่ค่อยได้ทำกันหรอก หลักๆก็คือเป็นแคนเวทนะครับผม ถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าบอร์ดฟาร์มค่อนข้างเก่งบอร์ดปิดค่อนข้างเก่งนะครับมีทั้งแคนเวทมีทั้งไม่รับเทคนะครับผมมี3 gem ตีลุกได้ แล้วก็ของกันบางส่วนนะครับผมของกันก็จะเป็นโฮโอกะกับกิกิฮะวอนะครับผม ถึงตรงนี้แล้วดูเก่งมากนะครับ แต่ความสามัญมันยังไม่หมดครับ สิ่งที่สามัญไปมากกว่านี้มันก็ยังมีอีกนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นขอมาแวะที่เจ้า RTL นิดหนึ่ง RTL เนี่ยก็เป็น สปิริตเผ่ากีคัสอีกหนึ่งใบนะครับ ที่ อยู่บนนอกมือเนี่ยจะช่วยกันนอกมือให้เราด้วยนะครับผม ใบนี้ก็จะช่วยในการเก็บของนะครับแล้วก็เป็นแฟตโดดมา1 blocker ได้ด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆกับ hand trap แหละนับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ของแสลงนะครับ ที่ deck นี้มันสามารถพกมาได้นะครับผม อย่างแรกเลย Holy Sign 1ใบตาม banlist นะครับผม เก่งยังไง เราสามารถ heal life 5ได้ครับ Holy Sign ก็จะ จ่าย1ใบแกนวอล์กได้นะครับใบ Nexus ใบแกนวอล์กใบ gem นั่นเองนะครับมีจั่วใต้1ใบด้วยนะ ถ้าเกิดว่า เราใบแล้วเนี่ย โอกาสที่จะชนะก็ค่อนข้างสูงขึ้นเยอะนะครับผมเป็นของแสลงที่ deck นี้ใส่ได้นะครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลเรื่องเลือด นะครับผม ของแสลงใบต่อไป จะเป็น ควายกับนก Double X ในตำนานนะครับ ที่ตอนแรกโดนไปแล้ว1คนก็คือปลานะครับรอบนี้จะโดนกันอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับค่อนข้างเก่งมาก ควายเนี่ยจะลงมายิง 20,000 นะครับขออภัยยิง 30,000 เลยทีเดียว 30,000 ทุกตัวนะครับ ต่อ1เขาของเรา แล้วก็ยิงแล้วเทคไม่เกิดด้วยนะครับจบ battle จะมียิง1เลือดไปวอยนะครับ ส่วนนกเนี่ยลงมาเตะบอร์ดตามเขานะครับแล้วก็จะมี ห้าม ชิวนะครับผม นะครับชิวจะกันไม่ได้นะครับแล้วก็เวล 2-3 จะมีตีข้ามหัวนะครับยืนคู่กันเนี่ยจะเป็นข้ามหัวจบ battle ยิง1เลือดนะครับค่อนข้างเก่ง ทีนี้เนี่ย เพื่อที่ให้ท่าตีเราแรงขึ้นไปอีกเนี่ยเราก็จะมี ดาบ ทั้งหลายแหล่นะครับ นี่ ดาบแรก Abyss Apocalypse จะห้ามใช้เวทตาม สนามถ้าเกิดว่าสนามไม่มีสีอะไร สีนั้นก็จะห้ามใช้ไปด้วยใช้ได้แค่สีที่มีบนสนามเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรากวาดหน้าได้ด้วยสิ่งที่เรียกว่าโนวานะครับผมหลังเรากวาดได้ด้วย Holy Sign นะครับซึ่งมาพร้อมกันอยู่แล้ว2คู่นี้นะครับติดดาบเข้าไปอีกฝั่งห้ามใช้เวททุกสี เป็นไปได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าบังเอิญอีกฝั่งมีเวทไม่รับ text cancel เวท ได้ด้วยนะครับผมก็เป็นใบที่ดีแล้วลงมาเนี่ยมันปรับเวลตันทั้งบอร์ดนะ ถ้าเกิดว่ามีทั้งแร็กนาร็อกยืนคู่กับโนวาเนี่ยก็คือเวลตันทั้งบอร์ดจริงๆ นะครับเป็นพลังบวกหมื่นกับบวกแต้มตีเข้าไปได้ไม่รับเทค นะครับเก่งมากๆอีกใบหนึ่งเป็นเกนมาจิน ก็คือเอามาไม่รับแหละมาเอามาติดชิวนั่นเอง นะครับ และใบสุดท้ายก็จะเป็น กาเดเนียฟิลอันนี้ตามชอบนะครับ ตอนนี้สล็อตที่ผมใส่ที่ผมจัดเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเบรกลอยเบรกลาวตรงนี้เปลี่ยนเป็นโลกเขียวได้นะครับผมตรงนี้ลดได้นะครับเพิ่มเวทจั่วได้นะครับผมถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันยังฟาร์มไม่มันพออยากเพิ่มเวทจั่วเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่เล่นท่านี้ก็จะใส่เวทกันโม่นะครับแต่ถ้าใครอยากเล่นท่าโม่เราสามารถเปลี่ยน ไปใส่ท่าโม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะ deck นี้ได้ทั้ง call ได้ทั้งจั่วมีลดคอร์สนะครับผมคุณอยากลงตัวมาโม่ ก็ทำได้นะครับ ตัวนั้นเป็นใครเราไม่พูดถึงนะครับคิดกันเอาเอง ประมาณนี้ นะครับ สำหรับ deck เกคิฮะที่ผมจัดมาต้องบอกก่อนว่ามันไม่ full นะ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจัดขนาดนั้น นะครับอันนี้แนะนำ โครง deck ที่เป็นกึ่งสามัญที่น่าสนใจให้กับผู้ชมได้รับฟังเฉยๆนะครับ พวกของสล็อตใส่1111เนี่ยก็คือของเท่าที่มีนะครับเกิดว่าใครเล่นและอยากใส่มากกว่านี้ก็ทำได้นะครับ อันนี้จัดเท่าที่มีเท่านั้นเอง นะครับผม พวกตัว XV ก็เหมือนกันนะครับที่ผมใส่222นี่ก็คือเท่าที่มีนั่นเองนะครับ แต่จากนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มสล็อตนะครับตรงนี้อาจจะ40ใบไม่พอ42อาจจะเป็น44อะไรเงี้ยก็ไปลองจัดกันเอาเองต่อนะครับผม สำหรับวันนี้น่าจะพอแค่นี้นะครับสำหรับ deck เกคิฮะนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง TCG PlayGround ของเราด้วยนะครับผมถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็ขอคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับว่าอยากดูคลิปอะไรก็บอกได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ